อะไรก่อน นะครับ ขออธิบายเพิ่มอีกนิดนึงนะย้ำอีกนิดนึงพอดีเพิ่งอัดนะครับในปงลิงเนี่ยที่แจกอย่าง โกนะ ภควันตุนะครับภควันตุนะครับ พอเป็นนบุงสักกลิงนะครับเราก็จะแจกเป็นปัทมากับทุติยาจะปัทมาทุติยาเนี่ยก็เป็นมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับมีการเปลี่ยนแปลงไป จากภควาก็เป็นคุณ วันคุณวันตังคุณวันตานิ คุณวันตังคุณวันตานิก็คือเปลี่ยนเติมตานี้เข้ามาอานี้เข้ามามันเป็นนบุงสักกลิงส่วนตติยาก็ใช้โครงสร้างเดิมครับภควาก็เป็น คุณวตา พระวจนะในตติยาวิภัตติก็เป็นคุณวันเตหิคุณวันเตภิ ต่อมา จตุถีนะครับ คุณวัตโตเป็นคุณ
คุณ วโต คุณวตังคุณวันตานัง
ว ตังนะครับ คุณ วัน ตานังนะครับ แล้วก็
คุณวตา
ภควตาก็เป็นคุณ ว
วตา
ตา พระวจนะเป็น
คุณวันเตหิคุณวันเตหิ
คุณวัน เตหินะครับ คุณ วัน เตภินะครับ จตุถีก็เป็นคุณ วะโต คุณ วะตัง คุณ วัน ตานัง เขาก็เป็นคุณวตินะครับ ฝ่ายเรา
คุณวติคุณวเต
ถ้าเป็น พระวจนะเขาเขียนว่าลำดับที่7เป็นอะไรครับ
เตสุ
ไม่เหมือนนะครับก็คือเหมือนกับพระวันตุก็เป็น
คุณวะคุณ วันคุณวันติ
คุณ ว ตินะครับ
คุณวติ
คุณวติ แล้วก็คุณ
คุณวันเต
วันเต
คุณวันเตสุ
แล้วก็คุณ วัน เตสุ ต่ออารัปนะก็เป็น คุณ
คุณวะ
วะ
คุณวา
คุณ วะ แล้วก็
คุณวันตา
คุณ วัน ตานี้นะครับ ตานี้เหมือนเดิม คุณวะคุณ วะ คุณ อารัปนะเป็นอารัปนะก็เป็นคุณวะอย่างเดียวนะครับนี่เห็นอารัปนะเอกวจนะเป็นคุณวะ ไม่มีคุณวาเพราะว่าคุณวามันลากเสียงยาวมันกลายเป็นปุงลิงไปดังนั้นก็มีแค่นี้ครับ มีแค่คุณวะ นะครับมีแค่คุณวะ
คุณวะคุณวันตานิ
นี่ คุณวะกับคุณวัน ตัง คุณวันตานี้นะครับ คราวนี้ ในตัวเนี่ยมันมีข้อพิเศษอยู่ครับถ้า เราสงสัยเนี่ยเราอาจจะเข้าใจต้องเข้าใจว่าศัพท์มันเดิมคือ คุณ วัน ตุ คุณวันตุเนี่ยนี่คือศัพท์เดิมครับ หรือพระ คะวันตุ ถามว่าโครงสร้างอะไรที่มันเอาไปเปลี่ยนครับนอหนูแล้วก็ต่อเต่าสระอุ ปกติเวลาเราเปลี่ยนวิภัตติกันเราเปลี่ยนแค่สระอุใช่ไหมครับ แต่ในโครงสร้างของตัวนี้เขาจะต้องเปลี่ยน ตุเลยครับเปลี่ยนตัวตุตัวเนี้ยไป ไม่ใช่แค่ตุตัวเดียวนะนอหนูแล้วก็ต่อเต่าเนี่ยเปลี่ยนสองตัวนี้ สองตัวนี้เป็นตัวที่จะต้องไปผันครับเอาสองตัวนี้ไปผัน ผันเสร็จบวกกับสีที่เป็นปฐมาวิภัตติก็กลายเป็นอะไรภควา นะครับบวกโยเป็น วันตาวันโตนะครับสระอุก็จะหายไปนะครับจะไม่เห็นสระอุปรากฏอยู่ในโครงสร้างนี้เลยจะไม่เห็นสระอุปรากฏอยู่เลย เพราะว่าโครงสร้างนี้ ได้รับการปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นพิเศษของเขาเราก็เลยต้องท่องจำไป ศัพท์กลุ่มนี้นะครับ ต้องบอกว่าเราใช้กันเยอะครับ เนี่ยเราใช้กันเยอะครับ อายสมาเนี่ย
อายตวันตุ
ครับอายสมานี่เราใช้บ่อยมาก บ่อยมากถึงมากที่สุดนะครับ บ่อยมากถึงมากที่สุด
ไม่มีอะไร
อายสมา
อาย
คุณวันตุมีคุณ
นึกออกไหมครับอายสมาคืออะไรครับ อายสมา อายสมาแต่ว่าเวลาออกเสียงเราออกเสียงเป็นอายสมาครับ อายสมา คุณไหมเอ่ยคุณไหมเอ่ย
อุปชา
อายสมานี่ บทนี้เราใช้บ่อยครับ ที่เราเวลาเราพูดในเชิงบาลีว่าเราเรียกกันเองว่าผู้มีอายุผู้มีอายุเนี่ยมาจากคำนี้ครับ
มี
มาจากคำนี้ ศัพท์นี้มีใช้บ่อยครับ ตัวไหนใช้อีก ทิฏฐิมันตุไม่ค่อยใช้ คุณวันตุเนี่ยใช้อย่าบ่อยครับคุณวันตุ คุณวันตุใช้บ่อยครับ
ชนะวันตุ
ใช่คุณวันตุครับใช้บ่อย
ชนะวันตุ
คุณวา ใช้ในบทคาถานะครับคนมีคุณเนี่ยเราใช้บ่อย ปุญญวันตุก็ใช้บ่อยครับปุญญวันตุคนมีบุญ เราใช้กันบ่อย
ผู้มีปัญญาก็ใช้บ่อย
ใช้กันถี่ ใช่ครับส่วนใหญ่อยู่ในคาถาบ่อยครับพวกไหนอยู่ในคาถาจักขุมันตุก็ใช้บ่อยครับ
ผู้มีจักขุ
จักขุมา จะออกเสียงว่าจักขุหมา จักขุมะโตจักขุมะตังนั่นแหละ มีการใช้บ่อยครับ ปุญญวันตุเนี่ยใช้บ่อย ส่วนสติมันตุเนี่ยไม่ค่อยเห็นพันธุมันตุก็ไม่ค่อยเห็นครับธนวันตุก็มีน้อยสติมันตุก็มีน้อยส่วนใหญ่คุณวันตุ ปัญญวันตุจักขุมันตุ
ปัญญาวันตุ
ปุญญวันตุ
ปัญญาวันตุ
แล้วก็ยสมันตุอันเนี้ยใช้บ่อยครับมีการใช้บ่อย
ปัญญาวันตุ
ใช้บ่อยในพวกคาถาในบทเรียนเรารวมถึงในบทสวดมนต์ที่เราสวดกันเป็นประจำอ่ะส่วนใหญ่ใช้โครงสร้างนี้ครับ ใช้โครงสร้างพวกนี้ ถ้าเราจำได้ก็จะมีอุปการะมาก แต่เราต้องไปสุ่มเสี่ยงดู ข้อนี้มีข้อพิเศษอย่างหนึ่งคือ ที่เราอาจจะต้องจำเป็นพิเศษก็คือ อันนี้เป็นปุงลิงนะ มีอะไรพิเศษไหมครับ เป็นปุงลิงแต่มีสัญลักษณ์อะไรพิเศษครับ สระอาครับ เป็นปุงลิงแต่ลงท้ายด้วยสระอาเป็นปัทมาวิพัฒน์นะครับอันนี้เป็นพิเศษของเขา ปกติถ้าเป็นสระอาถ้าเป็นประธานเนี่ยเราจะเห็นแค่คำไม่กี่คำครับก็คืออิตถีลิงล้วนๆเลยครับแต่นี้เป็นปุงลิง โอเค อันนี้ได้ท่องหรือยังครับอรหันตะ
อ๋อต้องแล้วแต่ต้องพวกนี้
ยัง
อ๋อต้อง
อรหันตะเนี่ยถามว่าท่องเหมือนกับพระควาไหมครับเหมือนกันเลยครับ
ก็ว่า
เหมือนกันเลยแต่ว่า
เหมือนกันครับแยกกัน
ส่วน เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าที่มาที่ไปมันตัวนี้นี่เห็นไหม นี่นะ นอนหนูต่อเต่าครับ ส่วนพระควาคือ
หน้าตะ
นอเหนานอหนูแล้วก็สรุแต่วิธีแจก
หน้าตุ หน้าตุ
เหมือนกันครับ แจกเหมือนกันเกือบหมดเลยครับ แจกเหมือนกันเกือบหมดเลย แจกกันเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าตัวนี้มันลงนอหนูต่อเต่า มันจะมีข้อพิเศษอยู่นอหนูต่อเต่าเนี่ย
หน้าตะ
พอ นะครับ มันจะมีตัวที่เราไปใช้คู่กันบ่อยก็คือ เช่น ตัวที่ลงท้ายด้วยอันตปัจจัยในกิริยากิจก็คือหมายถึงว่ามันเป็นตัวคำกิริยาชนิดหนึ่งครับที่สามารถทำหน้าที่เป็นคุณนามได้ก็จะแจกอย่างตัวนี้ ทำแจกอย่างตัวนี้ แจกอย่างตัวนี้นะครับ แป๊บหนึ่งนะ
อืมอืมอืม
แป๊บหนึ่งนะผมคุยกับเนนแป๊บหนึ่งครับ
อืม
เนนชิดใบเสร็จ
อืม
ใบเสร็จ
อืมอืมอืม เอาให้ผมแล้ว แล้วผมบอกแกว่าผมยังไม่ได้แกยังไม่ได้ให้
อ่า
ก็เลยบอกว่าผมแกให้ผม
อาระหันตาอะระหะ
แล้วถามแกก็ไปถามแกว่าให้แก
อยู่ตรงนี้ แกบอกว่าผมให้
ให้ตอนไหน
แกบอกว่าเพราะอะไรแกบอกว่าเพราะว่า แกมาดูปุ๊บแกก็ยื่นถุงให้ผมแต่ผมจำไม่ได้ไงยัง
แล้วถุงอยู่ไหน
ก็แกยื่นถุงให้ผมไง
แล้วถุงอะอยู่ไหน
ไม่รู้ยังผมหาแล้ว ผมไปหาในถังขยะก็ไม่มี
แล้วขวดเนี่ยขวดเนี่ยขวดเนี่ย
ขวดนี้อยู่ที่อาหลวงยศ
แล้วถุงนั้นมีอะไรบ้างถุง
มีตัง15ผมเห็นอาหลวงยศบอกว่ามีตัง15 บาท
แล้วตังอยู่ไหนไปหาตังมา ไปหาตังแล้วก็เอาใบเสร็จมาด้วย ฮัลโหล อ่า
แล้วผมก็เลยจะขออาจารย์ว่าดูไงว่า ผมเอาไปตั้งตรงไหนหรือเปล่า
อืม ไม่รู้ลองหาดูหาดูว่าเรนจิไปไหนบ้างทวนทวน
ไปดูกุฏิอาจารย์เนี่ยทั้งวันเลย
เอออืมหานะ
จะไปไหนไม่ได้ผมก็เลยงงจะผมเอาไปไว้ไหนหรือเปล่า ผมก็เลยจะขออาจารย์ดูกล้องเนี่ย ว่าผมเอาไปไว้ไหนหรือเปล่า
ไม่มี ฮัลโหลครับอ่ะเดี๋ยวเราต่อนะครับ ไม่ได้ครับอืมไม่ว่างครับ ฮัลโหล ครับ
ครับ
อ่ะได้อันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลงท้ายด้วยอันตะปัจจัยนะเพราะอันตะก็คือไม่มีสระอุ ไม่มีสระอุ ขวดนี้ขวดนี้
เอาไหมอาจารย์
เนี่ยขวด
เอามาแล้ว
ขวด อะไรนะเอามาแล้ว
เอามาแล้ว
อืม
เตหิหานติพิ
อ่าโอเคครับ
อืม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาทำปัญหาต่อ อ่า ผมว่าจะปรึกษาเรื่องหนึ่งครับไม่รู้ว่า ถ้าเกิดผมจะนัดสัปดาห์วันที่29เนี่ยสัปดาห์หน้านี้ สัปดาห์หน้านี่วัน29เนี่ยว่างกันหรือเปล่าครับ นัดมาเจอที่วัดนะครับเรียน พบที่วัด
กี่วันนะจ๊ะ
สักสามสี่วันครับ4
สี่วัน
วัน 4 วัน29 30 31มีงานอะไรบ้างไหมเอ่ย
สาม
30 31วันที่หนึ่ง
อืมได้ไหมหรือว่าจะต้องเป็นสัปดาห์ถัดไป
เดี๋ยวนะมันปฏิทินวันพระมันที่อะไรนะ
เดี๋ยวดูให้แป๊บนึงครับ เมษา กรกฎาเนี่ยกรกฎา21วันเข้าพรรษาวันนี้20วันนี้วันที่23ตอนนี้ว่า29 28ครับวันเฉลิมพระชนมเป็นวันพระครับที่วัดมีจัดงานอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ก็ มันก็จะไปวันพระอีกวันหนึ่งคือวันอาทิตย์ วันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ที่4สิงหา
นั่น30ได้ไหมยังเออ
30ก็ได้ครับ30 31 1 2
นั่นน่ะยาวได้นั่นน่ะยาวยัง31
30
1 2 3น่ะยาวได้เลย
อ๋อได้ครับก็30ถึง3นะ30ถึงวันที่1วันที่30มันถึงกี่โมงครับ ก็มาถึงช่วงบ่ายใช่ไหม
วันที่
อ่า
น่าจะประมาณนั้น
ถ้ามาถึงช่วงบ่ายเราก็จะได้เรียนวันที่31
ไม่แน่ก็ไม่แน่ก็วันที่29
เราก็เรียนหนึ่ง เก้า
เพราะน่าจะไปถึงเช้ายันน่าจะออก29มันรถไฟมันตอนเย็นก็ไปถึงนู่นก็ ประมาณวัน29ก็29ไปถึงก็ดึกๆอะประมาณทุ่มหนึ่งประมาณนั้น
อ๋อได้ครับ29ก็เรียน30 31 1นะครับวันที่2ก็เดินทางกลับเพราะว่าวันที่3มันเป็นวันโกนก็น่าจะต้องไปเตรียมงานเตรียมอะไรอยู่ อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ในไลน์เลยครับ เริ่ม
ครับ
เริ่มอบรมวันที่30 31 1นะครับแล้วก็30 31 30 31 1 2เดินทางกลับอะนะสองไม่มีเวลาได้แค่ท่องอย่างเดียว ก็ได้เรียน3วัน ได้เรียน3วัน ก็พอได้อยู่ครับได้ โอเคงั้นเดี๋ยวผมบันทึกไว้เลยครับพิมพ์ในไลน์ก่อน นักเรียนนะครับ ที่วัด
ดูท่าทางน่าจะพูดมาแล้ว ผมว่า
<laughs> แล้วอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่าครับ
ดู นี่ก็อยู่วัดนี่ผมกับอาจารย์ธงทองก็อยู่ที่เดียวกันนี่นะ
แล้วรูปอื่นนะอีกรูปหนึ่งอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วอาจารย์ไม่เอาแล้ว
เหรอ อ่า
แต่ว่าไม่รู้เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองชวนดูไปเผื่อว่าแกไปเผื่อจะนั่นเดี๋ยวถ้าว่านั่น
มามาเรียนกันครับ
ที่อยู่ด้วยกัน
หรือว่าเขาเริ่มเหนื่อยตอนไหนเริ่มท่องไม่ทัน ท่องไม่ทันหรือเปล่าหรือว่าไม่มีเวลาท่อง
ไม่พอดี เขาติดงานศพพ่อเขาพอดีที่นี่มันไม่ได้เข้าเรียนเนี่ยพ่อเขาเสีย พอพ่อเขาเสียที่นี่มันไม่ได้เรียนเลยช้าพอช้าที่นี่เขาก็เริ่มถอดเนี่ยนะ
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ
เริ่มพอเพื่อนเริ่มไปกัน
มาเริ่มใหม่ครับเดี๋ยวก็วันที่มาเรียนเนี่ยวันที่30 31 1ก็ เดี๋ยวเขา ให้กำลังใจเขาหน่อยครับ เพราะว่าถามว่า 30 31 1เนี่ยเออชวนกันแล้วก็ชวนเขามานั่งท่องก็ได้ครับท่องเอาท่องตั้งแต่เริ่มท่องของเราเลยก็ได้ครับ
ครับครับเดี๋ยวจะชวน
ส่วนปุริโสปุริสาเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ได้ ครับ
เดี๋ยวอธิบายในห้องอธิบายละเอียดเพิ่มหน่อย
มาเขาต้อง
อืม อ่า เออบาลี
เอกชัยก็
มันก็ไว เอกชัยไม่รู้เหมือนกันครับ
ไปกับอาจารย์หนูนะอาจจะพออาจารย์เสกไม่สอนไปเห็นหายไปแล้วหมดละ
อ๋อ อ่าคุณเอกเขาเคยเรียนกับผมอยู่ อ่า แต่ไม่แน่ว่ามานัดมาที่วัดอาจจะอยากมาก็ได้ อาจจะอยากมากัน
ไม่แน่เหมือนกัน
ครับอันนี้ไม่อาจทราบได้ก็เอาแล้วแต่อัธยาศัย แล้วแต่ตามอัธยาศัยเราก็
ครับ
ผมก็อำนวยความสะดวกได้เท่านี้แหละ <laughs> ได้เต็มที่แหละ
ครับ
เออ นั่นแหละ
ตัวดีนะ
เออครับ ก็
ครับ
ให้กำลังใจครับเพราะว่าผู้เวลาคนเรียนก็บอกเพื่อนเขาว่ามาเรียนมาเรียน
ครับ
พอให้ได้อะไรบ้าง ไม่ก็มานั่งฝึกท่องมานั่งอะไรที่วัดก็ยังมีประโยชน์อยู่บ้างเออนั่นแหละ
ใช่ใช่ครับ
ครับ เพราะว่าเนี่ยเวลาเรามานั่งทำปัญหาเนี่ยครับเวลาเขามานั่งทำปัญหาส่วนใหญ่มันก็ ไปช้าๆเขาได้เปิด YouTube ตามหลังดูบ้างไหมครับส่วนใหญ่แล้ว ไม่น่าจะได้นะผมเดาว่าไม่น่าจะได้ได้ไหม
ไม่น่า
อืม
ไม่แน่เนี่ยมันไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะ
ไม่ดู YouTube ตามหลังนะหรือว่าอ๋อไม่ได้ท่อง ถ้าไม่ได้ท่องก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
ใช่ผมไม่ได้
ไม่ได้ท่องเลย
ก็ พอช้าเขาก็เริ่มแมวแล้ว
อ๋อ
งานศพพ่อเขา
อืม
อาทิตย์หนึ่งมันก็เราก็ไปกันหลายๆมัน
อืม ผมก็ยังว่าอยู่ว่าเออมัน ห้องเรียนออนไลน์รอบนี้ไวไวไวพอจะทันห้องเรียนในห้องแล้วเนี่ย เออห้องจะทันห้องเรียนในห้อง อ่าโอเค ได้ทำปัญหานิดหน่อยนะครับพอดีว่าตอนนี้ที่วัดผมมีงานเดี๋ยวจะมีพุทธาภิเษก ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเปิดสอนอีกรอบหนึ่งก็ได้ให้มันเกณฑ์เวลานี้แต่นี่เหลือประมาณสัก4 นาที7 นาทีเพราะเดี๋ยวผมต้องเคลียร์งานอื่นๆในวัดอีก วันนี้ก็เลยเดี๋ยวเอา
ไม่เป็น
เอาเท่านี้ก่อนเออเอาเท่าปัญเอาเขียนปัญหาได้นิดนิดหน่อยหน่อยครับ
ตอนนี้ก่อนก็ได้นะ
เราสอนถึงเรื่องไหนแล้ว อิทธิลิงอิการันอิทธิลิงยังเอ่ย อิการันอิทธิลิงไหม ตอนนี้ ถึงเรื่องอะไรแล้วเนี่ย13จำได้ไหมครับว่าคำศัพท์สุดท้ายที่เราเรียนกันคืออะไร
อ่าแล้วมันตาย
พินของหญิงสาวในสภาอันนี้ไปแล้ว
ที่เรียกไปแล้ว
โอเค แหวนทั้งหลายในมือของหญิงสาว น่าจะยังอันนี้ยัง
ที่ยัง
ยังครับยัง อันนี้ยัง
กระติก
เนี่ยครับ หญิงสาวในที่นี้ใช้ศัพท์ว่า แป๊บนึงนะครับ ผมเปิดอีกหน้าหนึ่งเพื่อดูคำศัพท์หน่อย บางทีผมก็ลืม เล่มสาม เอ๊ะทำไมเป็นยังไม่หาไม่เจอ บทที่16คลัน
หญิงสาว
ทำไมมันหลงวะหรือว่าผม
หญิงสาวนี่มันนึกว่ามันเป็นอูกาลันนะ
มันฉบับที่เท่าไหร่เนี่ยสีเหรอ โอ้ใช่สีแล้วนี่
อิกาลันในอิทิเล
อ่าครับ โอเคครับ กว่าจะทำเจอ หญิงสาวใช้ศัพท์ว่า โยวตีครับศัพท์ในที่นี้โยวตี โยวตี โยวติครับแปลว่าหญิงสาว ของหญิงสาวใช้
ชายหนุ่ม
โยวติอะไรฮะ โยวติอะไรครับ โยวติยา
เรื่อง
ติยาเป็นอิลิง นิ้วมือนิ้วมือใช้ อังคุลินะครับ ที่หญิงที่นิ้วมือใช้อะไรครับ ใช้อะไรตอบ
อะไรนะ
ไม่ได้อิทธิลิงครับ อังคุลิเป็นอิทธิลิงครับ นิ้วมือทั้งหลายด้วย
ลูก